สวัสดีครับพบกับช่องกบอ้วนกินง่าย ชาแนล นะครับวันนี้ครับมื้อนี้มากวนมันนะครับมาสับลูกมันเดี๋ยวมันไปขายได้ครับ เดี๋ยวมันไปขายครับ มันไปขายเด้อครับเนี่ยครับที่แม่เขามันมิตรลินมาโอ้ย นี่เด้อครับมันหัวใหญ่นะครับ
มันบ่กัดคน
มดตะลิ้นกัด
กัดยูทูบเบอร์
กบอ้วนกินยังไงนะครับเพราะมื้อนี้ก็หยุดงานครับ หยุดงานก็เลยมา กวนมันนะครับมาฟันมันเอามันไปขายเด้อครับ นะครับมันงามขนาดครับพอต้องวางเลยครับ
ต้องว่าผลิตมากัดให้เฮาใหญ่ซั่น
มาเลยครับไปเลยครับ นะครับ สุดยอดเลยนะครับ มันขนาดครับ
ลูกมักของไง หานยังไงหูก็
นี่ขนาดเลยครับเลยครับ มาเลยครับ ไปขายเลยครับมันอยู่บ้านเห็ดมันนะครับ เห็ดมันครับ กินง่ายๆครับ อันนี้ กินง่ายๆนะครับ
ง่าย
ครับง่าย นี่ครับ สุดยอดนะครับ
หมดไข่เป็นหำเบิดแล้ว
เอาห่วงครับ
เดี๋ยวก็ตอด
มันครับ
เชียงลำป้า
ไปมาซอยได้ไหมป้า
ก็แกน
นะครับ
ไปป้า
มันหยุดครับมันหยุดก็ไม่หยุดนะครับไม่งั้นเอาครับ
ไปพี่
มันหยุดนะครับ
ผู้ใดมาซอยนะ ผู้ใดมาเสียบซอย
สุดยอดเลยครับ เอาเมีย นะครับ
น้ำอยู่ครับ
เดี๋ยววันหยุดครับ
นี่คือการทำงาน
เด้อครับไปเลยครับครับ สุดยอดเลยครับมันครับมันงามครับ นี่ครับ อากาศดีแล้วครับ
เอาไป
เด้อเด้อครับ สุดยอดเลยครับ ถ้าติดเตรียมรถหรอกนะ งั้นซื้อน้ำมาลูก เออครับ สุดยอดเลยครับ
กว่าโอ้ยกว่า จะมาตั้งไข่
นะครับไปนะครับสุดยอดเลยครับ ถอยรถกันครับอันนี้ครับ ตั้งรถเด้อครับตั้งนั้นรถก่อนครับ
แรง
คนที่ถอยครับ
งามสำเภา
ทำงานครับวันหยุดแต่ว่าได้หยุดเด้อครับทำงานให้เขาครับ
ตายไป บอกชื่อชื่อ
มาทางนี้เป็นอดีตครับรถ
อืม
ครับไปครับครับรถครับเด้อ
แปลงทางหยังแปลง คือย้านแต่บ่ได้มา
อยากได้พบ ตอนเป็นสาวขึ้นใหม่
แดงมันหน่อยแดงแดง มัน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 แดง เด้อครับไปครับ
ไม่ในกบรถเลย ตั้งมันขึ้นมา
เอาเด้อครับมา ทำงานให้ เหงื่อออกตามโลกขนขน ข้าวปลูกน้ำมันหนักไปก่อน เฮ้ยอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ เฮ้ย ยอดครับสุดยอดครับ
กินมาหลาย มาก
สวัสดีเด้อครับสวัสดีครับ